ตกแตกเด้อติ
เออบัดนี้เอาแหวนมาสวมให้กันและกัน แน่บ่เป็นหยังดอก
มีอีกบ่
แหวนเนี่ยเดี๋ยวสวมให้กันและกันแหม
แหวนนะครับต้น นะครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าบ่าวนะครับสวมให้กับเจ้าสาวก่อน
เจ้าบ่าวก็อันนั้นสวมให้เจ้าสาวเจ้าสาวก็สวมให้เจ้าบ่าว
ดี
พอจะว่างานคงคือเป็นการเป็นงานแต่วันนี้ไม่รู้ระเบียบการกัน
เอาบ่ายก่อนมื้อหน้ามื้อหลังค่อยอันนั้น
เมื่อเราค่อยตบกัน
มื้อหลังค่อยจัด
เออถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
สาวคือเคยหูจัก
เอาเพื่อนเจ้าสาวคือดังแมบเนี่ย
คือไทยเดียวกันแต่
น้องเข็ม มองกล้องหน่อย อุ้มจะลง YouTube เด้อนี่ ไปเบิ่งใน YouTube เด้อ เอาเพื่อนเจ้าสาวคือดังแมบเนี่ย
คือไทยเดียวกันแต่
น้องเข็ม มองกล้องหน่อย อุ้มจะลง YouTube เด้อนี่ ไปเบิ่งใน YouTube เด้อ
สามแสนกับทองห้าบาทนะครับถูกต้อง
บาทกับบาทละห้าหมื่นหมดเลยเนี่ย
ครับ
รวมแล้วหลายก็หกแสน
ถูกต้องแล้วเชิญเจ้าสาวออกมา
เดี๋ยวให้แม่เรารักเอานั่นก่อนให้แม่เรารักเอาอันเออแม่
อืม
ให้แม่เอา
หอนะครับทั้งเจ้าสาวนะครับ ผ้าไหม นะครับด้วยการนะครับสีนุ่งเพื่อเป็นการ นะครับรับขวัญเจ้าบ่าวนะครับ ลักรถแม่ว่าได้ตื่นกัน
ลงลง
ลักรถ แม่ว่าได้ตื่นกันอาจารย์ครับผมตู้ลำโพงของบ้านเลยนี่
ลงสองสาม
นะครับ ไอเขียงมันหน่อยกันเลยได้ง่อย นะครับครับเป็นการเข้าบ้านเข้าซองครับตามขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับของไทยอีสานเฮ้าครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ดีเมื่อนี้ขันหมากน้ำมะหอนมาถึงการโห่ร้องสามครั้งเป็นการประกอบประกาศนะครับบอกว่าเฮ้านะครับมาเอาสักเอาสีมาเอาลูกไผ่กลับไปบ้านที่พี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณเสียงโฮทั้งสามรอบน้ำกันนะครับเดี๋ยวจะ
โอ้ สิเหลือด่านสุดท้ายบ่เนาะเนี่ยเนาะเออ
อาจจะมาหลายด้านเถอะ
ไอ้ด่านสุดท้ายด่านไม่เท่าลาเด้อนี่
อาจจะมาคนเท่าหลายเถอะ
เออด่านนี้ยากแน่เด้อนี่ ครับไอ้ด่านสุดท้ายนี่เป็นเรื่องจากยากแน่อยู่
หันตู้มานี่ หันตู้มาฟังดีนะ
ครับ ไอ้ด่านสุดท้ายด่านไม่เท่าลาว่าซั่นว่าลาสุดเด้อนี่
แต่ที่เพียงเกิดไปดอกเพราะว่าซ้อมท้องเสียงไง
ครับท้องเสียงใหญ่ไม่เท่าลา
อ่ะท้องเสียงไงกับสิเพียงเกิดอยู่
ต้องสีเทาเท่านั้นว่าซั่นว่า
จังหวะ
สีม่วงไม่เอาต้องสีเทาเท่านั้น โอ้ว่าจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ โอ้แม่เท่าลามันก็โหดจังนะ สีม่วงไม่เอาสีเทาเท่านั้น โอ้ว่าจังไหนจะได้ผ่านด่านง่ายบ่นี่
อาจจะว่าจังไหน
มันจะไปลงช่อง
เออ สีม่วงไม่เอาสีเทาเท่านั้น
ไปโบมเอา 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 เดี๋ยวมันก็สุกเอ้ย บ่โดนเดี๋ยวมันก็สุก
โอ้ว่าจังไหนเนาะโอ้ด้านด้านนี้หนักครับ ครับด้านด้านหนักแน่ครับ
นะครับ อ่ะเตรียมเลยเรื่องแม่ครัวเนี่ยเตรียมผักเตรียมเตรียมกับเขาได้เสียเงินหลายเลยครับนี่ เจ้าบ่าวมาหลายกำลังมาอีกรถรถรถตู้นึง
เอาใบ
ใบเท่านะครับจำไว้เด้อ
โอ้ ใบสีเทาอีหลีว่ะ
โอ้ ครับ ครับขอบคุณครับ นะครับ
โอ้แบบนี้ต้องหารสามด้วยนี่ ต้องหารโฆษกนั่น
ไว้หารซีไปแล้วไปเป็นโฆษกเนาะ
โอ้แมนแมนครับแมนแมน
มันจะได้
เออขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางคุณตะกอน
ถ่ายประสวดกับ
บ้านเฮา เอ่อมีเจ้ามีจอมเขาไปอยู่เลยบ่ได้ ว่าตามเด้อ ว่าตาม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะ
สัมมา
โอเค
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ขา อาสิมายุตาง ขอลาความหลวง ผู้ขา อาสิมาเศร้าพัก ให้อยู่เย็นปานน้ำ เลี้ยงไก่ ให้มีผู้มาซอยเนื้อ เบื้องเหนือ ให้มีผู้มาซอยจาง สองขอบทาง มีแต่ดอกไม้เงินดอกไม้คำ อัตโยโหตุ
<laughs> ถ่ายบรรยากาศ
ครับ เขาไปได้ไปไปดิ อันนี้อีกจากการบ่เนาะ อาดานขากลับเด้อบัดนี้ขากลับขอส่งค่าน้ำมันเด้อบัด บ่เป็นหยังครับเจ้าบ่าวเขากินพอคอน้ำก็ได้ครับ
พี่หมู
ครับเมื่อนะครับขบวนขันหมากนะครับมาถึงครับ นะครับจัดเตรียมให้กับทีมงานพอพานครับนะครับ
อุ้มอะไรนะพี่เหรอ
สาวเจ้าบ่าวมือนี้หันหน้ายิ่งไปที่
นะครับได้นำดอกไม้เทียนนะครับเพื่อเป็นการทำการสู่ขอ
เป็นที่แล้ว
นะครับอย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนะครับเป็นการประกาศว่าสิออกโรงออกหอนะครับอย่างถูกต้องมื้อนี้เป็นการนำนะครับเงินสินสอดทองหมั้นเพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับแก่ทางเจ้าสาวนะครับด้วยความตั้งใจดีนะครับของทางเจ้าบ่าวมื้อนี้
ยัง เฉียงเฉียงพี่หมู ลง YouTube นะครับ วันนี้อุ้มอิ้มมางานแต่งน้องชายนะครับ
โอเค เออ
เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคร
ครับตอนันี้นะครับจะ
บ น้องเข้ม
เอ่อพิธีก็กำลังจะเริ่มนะครับตอนนี้นะครับโคตรวงนะครับ โคตรวงหรือว่าท่านเจ้าสาวนะครับอยู่ทางไหนนะครับ ครับให้ให้ประมาณลงมานะครับจะได้ตรวจว่า
นั่งเสียงครับ
ถูกต้องหรือไม่นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับโคตรวงหรือว่าท่านเจ้าสาวท่านเจ้าบ่าวนะครับเพื่อจะได้มอบรับมอบสินสอดนะครับ
คุณเอป้าอ้อย
ครับต้องให้ โคตรวงเช็คสกอร์นะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ
สินสอดทองมั่นนั้นนะครับเป็นการร่ำลาไปด้วยกันส่วนขณะนี้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวใดนะครับทำการพูดคุยตกลงกันเรื่องสินสอดเป็นที่เรียบร้อย นะครับก็จะได้ตรวจนับสินสอดนะครับได้เตรียมพานมานำบ่เนาะพานพานพ่อมีบ่ครับพานทองมีบ่
ครับ พานเฮามีบ่นี่ได้เตรียมไว้บ่
พานสินทองสิได้
พิธีกร
มีบ่ครับกันบ่มีบ่เป็นหยังพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เสือกับเขาเลยได้ไหมครัวเด้อ เสือเขาเลยไหมครัว
อุ้มอิ้มจะเกิดขึ้นใหม่
ครับนี่สินสอดทองแท้ๆเลยครัวเสือกับเขาเลย
นี่คือทีม
ครับเอาเอาอยู่ครับ
อันนี้ทีมเจ้าบ่าว
ครับ
อันนี้คุณแม่อุ้มอิ่มนะครับ
เอาท่านี้นะครับในเมื่อพร้อมแล้วนะครับ
แม่ลุงนะครับสุด
พร้อมแล้วนะครับจะจะได้ตรวจเช็คนะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่นะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยว